ถนนในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามและอำเภอกันทรวิชัยบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามน้ำท่วมสูง 15-30 เซนติเมตรหลังจากเกิดฝนตกหนักกว่า 1 ชั่วโมงเมื่อช่วงค่ำนะครับ ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดและน้ำท่วมไหลเข้าบ้านโดยรอบ เช่นเดียวกับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเกิดพายุฝนในตำบลสนวนอำเภอห้วยราชทำให้ฟ้าผ่ากระบือนะครับที่ปล่อยเลี้ยงเอาไว้บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านระกาตายไป2ตัวและเจ็บหนักอีก1ตัวยังไม่รวมถึงบ้านที่อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหาย ขณะที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ก็มีรายงานเช่นกันนะครับว่าพายุได้พัดบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังและมีการทับเด็กวัย4 ปีเสียชีวิตด้วย ไม่ต่างกับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสภาพบ้านในหมู่บ้านคำโพตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์อยู่ในสภาพเสียหายทั้งหลังบางส่วนหลังคาสังกะสีปลิวหายไปตามแรงลมรวมเสียหายกว่า30หลังนะครับจากพายุฝนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา นอกจากนี้แรงลมยังทำให้ถังน้ำประปาหมู่บ้านถูกพายุพัดตกลงมากองกับพื้นนะครับต้นไม้ใหญ่ล้มทับเสาไฟฟ้าแรงสูงขวางถนนส่งผลให้ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็สามารถซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ไม่ต่างกับเสาไฟขนาดใหญ่ริมถนนมาบตาโต้ซอย 4 หมู่ 13 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับที่หักโค่นขวางถนนหลังจากเกิดพายุฝนกว่าครึ่งชั่วโมงเมื่อช่วงบ่าย นอกจากนี้ยังทำให้กิ่งไม้ขนาดใหญ่หักลงมาทับสายไฟและขวางถนนนะครับแต่ว่าชาวบ้านก็ช่วยกันตัดจนสามารถสัญจรได้ตามปกติครับ